ครับสวัสดีครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาอัปเดตการแต่งกิ่งแขนงนะครับ ของต้นทุเรียนนะครับ ดูใบนะครับใบ ครับ เขียวเข้มนะครับครับดูก็ ครับ ใบมีความยืดหยุ่นดีนะครับ ผมก็แต่งแขนงออกนะครับวันนี้นะครับ ก็ลงสารได้ประมาณเกือบ30 วันแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่24 ตุลานะครับ ก็ครบ30 วันนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งครับ ด้านในนะครับเพราะว่า ถ้าลมหนาวมาก็รอดูการออกดอกเขาว่าจะดอกจะมาไหมนะครับปีแรกนะที่ลงสารนะครับ ก็มันยังไม่มีประสบการณ์นะครับ อันนี้เป็นหมอนทองต้นคู่นะครับ หมอนทองต้นคู่ ใบก็ตัดลงมาครับ ใบสมบูรณ์มากนะครับใบนะครับ หนาใหญ่นะครับ หมอนทองต้นคู่นะครับ ผมก็ฉีด ล็อกกรีนอีวีนะครับ4 24 26นะครับทุก10 วันนะครับเพื่อสะสมอาหารมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฉีดได้3 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ใส่8 24 24ประมาณ2 ครั้งแล้วนะครับ ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้ใบก็ยังหลกหนาอยู่ผมยังตัดแต่งยังไม่หมดนะครับ เพื่อให้แสงแดดลงนะครับ หมอนทอง ครับ มาดูฝั่งนี้ครับอันนี้ก็ต้นเตี้ยนะครับหมอนทอง ก็ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับก็ตัดแต่งมาแล้วนะครับ อันนี้ก็หมอนทองนะครับ อันนี้เคยออกดอกเองนะครับต้นนี้นะครับ แต่ก็ไม่ติดลูกนะครับต้นยังเล็กอยู่นะครับ ปีนี้ก็ลงสารลองดูนะครับ จะได้ชิมสักลูกไหมนะครับหมอนทองครับ อันนี้ก็ อีกต้นนะครับอันนี้ก็ตัดแต่งนะครับโล่งมาเลยนะครับให้แสงแดดลงนะครับ หมอนทองช่วยกันนะครับ อันนี้เป็นกบชายน้ำนะครับตัดแต่งนะครับโล่ง แต่บังเอิญขึ้นไปเหยียบกิ่งหักนะครับเสียดายมากนะก็เป็นแผลเลยน้องเขานะครับ ครับ ให้แสงแดดลงนะครับ นี่ก็พาชมบรรยากาศ ใกล้จะค่ำแล้วนะครับที่ไร่ประณิตานะครับ ไร่ประณิตาก็อยู่ที่สกลนครนะครับอำเภอพนานิคม บ้านหนองเดินตำบลช้างมิ่งนะครับ ทุเรียนก็มีมาเยอะอยากพยายามทดลองปลูกดูว่า จะดกดีไหมนะครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ป่าแสวงการเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็สะสมอาหารนะครับ ร็อกกินอีเว 4 24 26แล้วก็ตัวสารจับใบวิบับนะครับ ทุก10 วันนะครับ ถ้าลมหนาวมาออกดอก ผมก็จะเปิดตาดอกนะครับแล้วก็ปัก ข้าวเหนียวนะครับ ของปลาผลิตภัณฑ์ของปลาเสือการเกษตรนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ